สวัสดีครับทุกคนข่าวกีฬามาบอกต่อนะครับมีคลิปนี้จูเป้ระเบิดฟอร์มทีมชาติไทยในนัดสุดท้ายไม่ชนะหรือเสมอตกรอบทันทีนะครับมีคำตอบนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับTONHUH ผมเป็นนักติดตามข่าวกีฬามาบอกต่อนะครับ และผู้ชมครับผมอยากจะบอกพี่น้องเพื่อนๆทุกคนผมพิการหูไม่ได้ยินสองข้างเป็นตั้งแต่เกิดเด็กๆเลยครับ ผมไม่ได้ใช้ภาษามือนะครับแต่พูดไม่ชัด ผมไม่ได้ยินผมใช้อ่านปากเพื่อนทุกคนนะครับโอเค ผมพูดไม่ชัดแต่ผู้ชมค่อยๆฟังนะครับมีอ่านข้อความไปด้วยนะครับอย่าลืมฝากกดแชร์กดชิปกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมพิการไม่ได้ยินครับขอบคุณครับโอเค คลิปนี้พร้อมฟัง ฟังได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ธนวัฒน์ กองกลางทีมชาติไทยหลังยิงประตูแรกในทีมชาติไทยชนะศรีลังกา ธนวัฒน์ฉลองการกลับมาติดทีมชาติไทยในรอบแปดเดือน ด้วยการยิงไกลทำประตู สุดสวยเลยครับสุดยอดให้ทีมชาติไทย ขึ้นนำหนึ่งศูนย์อย่างรวดเร็วตั้งแต่นาทีที่เจ็ดก่อนเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ช้างศึกเล่นอย่างมั่นใจและเอาชนะศรีลังกาได้แบบขาดลอยที่สุด เมื่อมีเหล่ารุ่นผู้แรงอย่างจูเป้เป็นกำลังสำคัญจูเป้ระเบิดฟอร์มเทพยิงสองประตู พาพัดช้างศึกวังชัย ระเบิดฟอร์มเทพนะครับศูนย์หน้าตัวจริงของทีมชาติไทยที่รอคอยมานาน เราเจอเขาแล้วจูเป้นายแน่นมากใช้โอกาสไม่เปลืองมีจังหวะเป็นประตู เล่นแบบไม่ต้องจังหวะเยอะอะไรมาก ไม่ต้องวิ่งออกแรงเยอะใช้โอกาสไม่เปลือง มีโอกาสก็ยิงเลยอาจจะดูช้าแต่เวลาทำปีกหรือว่าเร็วใช้ได้มงก็เทพ ยิงก็เยี่ยมสุดยอดจบเปอร์ได้หลายรูปแบบ กองหน้าตัวเป้า ธรรมชาติมันต้องแบบนี้การเริ่มต้นกับทีมชาติไทย ได้ยอดเยี่ยมสองนัดสองประตู ในฐานตัวสำรองจูเป้ ในชื่อทีมชาติไทยไม่ธรรมดา ภาคภูมิใจ จูเบ้แฮปปี้ฮึงล็อกพักสองประตูช่วยช้างศึกเปิดใจสุดปลื้ม หลังบล็อกเหมา สองประตูแรกให้ทีมชาติไทยช่วยช้างศึกชนะศรีลังกา สี่ศูนย์ พร้อมยอมรับ รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้ลงรับใช้ชาติและทำจึงกำลังใจจากเพื่อนร่วมทีมสตาฟ แฟนบอลไทยที่ คอยบุมหลังมาตลอดดาวยิงวัย ยี่สิบเอ็ด ปี เกมทุ่มเครื่องก่อนหน้านี้จะพลาดจุดโทษแต่ไม่ได้ปล่อยให้ความผิดพลาด กดดันตัวเอง ก่อนตอบแทนความไว้วางใจ ด้วยการยิงสองเม็ดหลังถูกส่งลงมาเป็นสำรองในเกมล่าสุด พร้อมขอบคุณพนาแป้และแอนโทนีฮัมจันที่มอบโอกาสสำคัญครั้งนี้ รวมถึงครอบครัวที่คอยสนับสนุนอยู่เสมอ เจ้าตัวได้มารวมทีมชาติไทยคือหวังฝันที่เป็นจริง หลังติดตามฟุตบอลไทยมาตลอด และรวมพาทีมเดิน หน้าประสบ ความสำเร็จมากขึ้น ในอนาคตทีมชาติไทยมีกำลังหมดกับ ถึงประเทศไทยในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ก่อนรวมตัวอีกครั้งช่วงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีหน้านะครับ เมื่อลงเตะนัดที่ทัตตากับ เทอร์เมนิสถานในบ้านของตัวเอง นาทีนี้ไม่มีใคร ไม่พูดถึงฟอร์มสุดปัง ของดาวรุ่งลูกครึ่งไทยอังกฤษ จูเบ้กองหน้าจากสโมสร ชิปปี้คาวในนัดสำคัญของศึกเอเชียคัพ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ทีมชาติไทยชนะศรีลังกา สี่ศูนย์ จูเบ้ตัวจริงเอาโชว์กองหน้าและสำคัญได้สำเร็จ การเหมาสองประตูในเกมอันดับชาติชุดใหญ่ครั้งนี้คือเป็นเครื่องพิสูจน์คืนศักยภาพและอนาคตที่สดใสของเรา ในการเป็นกำลังกำลังของทีมชาติไทย ขอบคุณแฟนบอลไทยทุกคนสุดยอดมากที่ตามนำพึงอาเชียนของเขาขอบคุณที่มาเชียร์ศรีลังกาทำให้ เราเหมือนมีผู้เล่นคนที่สิบสองของภูมิบ้าครับ อยากเป็นนักการจบเกมทีมชาติไทย มุดถล่มศรีลังกา สี่ศูนย์ ทำให้โอกาสเข้ารอบยังเปิดว่างและจากผลการแข่งแนะครั้งนี้ทำให้ศรีลังกาตกรอบเป็นที่เรียบร้อยครับ ตามตารางล่าสุดหลังห้านัดทีมเติมเมยิฐาน สิบสอง แต้ม ทีมไทย สิบสอง แต้ม อ้าวเท่ากันเลยครับตารางไหนที่ทีมชาติไทย หรือไม่ชนะในนัดสุดท้ายก็จะตกรอบทันทีเลยครับ ถ้าชนะได้เส้นทางสู้ซาอุดิอาระเบีย เปิดว่างแบบให้เต็มๆนะครับ สิ่งที่ต้องรู้แบบง่ายๆที่สุดนะครับ หนึ่ง ไทยชนะเข้ารอบ หรือ ไทยเสมอตกรอบทันทีเลยครับ หรือก็ไทยแพ้ตกรอบเหมือนกันนะครับ เราเหลืออีกนัดเดียวก็จะได้ไปเอเชียครับแล้ว หรือว่าทีมเราก็มีโอกาสแล้ว สถานการณ์ล่าสุดทีมชาติไทยเก็บเพิ่มเป็น สิบสอง คะแนน โดยยังแชมป์กลุ่มดีกับทีมชาติ เมริฐานในนัดสุดท้าย วันแต่บอกเลยว่าตั๋วเข้ารอบเอเชียครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นัดที่ทัตตาวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทีมชาติไทยจะเปิดบ้านรับ การเมืองเดือนของ จิมิชานคือเกมแข่งการเดิมพันมารวมส่งกำลังใจให้ พัดศึกช้างศึกนะครับวางไทยในบ้านให้ได้เพื่อตีตั๋วไปเข้ารอบเอเชียครับ สองพันยี่สิบเจ็ด อนาคตของฟุตบอลไทยสดใสแน่นอน ต่อไปนะครับ คลิปนี้ดูจบแล้วนะครับข่าวกีฬามาบอกต่อแบบนี้นะครับอย่าลืมฝากกดแชร์คลิปกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับพี่การไม่ได้ยินขอบคุณครับไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ